สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ SANSARA Channel นะคะ คลิปนี้ขอนำเสนอเรื่อง อาหารและข้อควรปฏิบัติสำหรับผู้ป่วยโรคเลือดจางธาลัสซีเมีย โรคธาลัสซีเมีย เป็นโรคเลือดจางที่เกิดจากความผิดปกติของสารประกอบในเม็ดเลือดแดง เป็นความผิดปกติในระดับยีน ซึ่งมีหลายชนิด และความรุนแรงหลากหลายมาก ขึ้นอยู่กับความผิดปกติในระดับยีนของผู้ป่วยว่าเป็นแบบใด ผู้ป่วยโรคเลือดจางธาลัสซีเมีย มีธาตุเหล็กในร่างกายมากกว่าคนปกติ เพราะแม้ว่าธาตุเหล็กจะถูกขับออกจากร่างกายได้เท่าเทียมคนปกติ แต่เนื่องจากเม็ดเลือดแดงในร่างกายของผู้ที่เป็นโรคนี้อายุสั้น แตกง่าย ในเม็ดเลือดแดงมีธาตุเหล็กอยู่ จึงปลดปล่อยตกค้างภายในร่างกาย นอกจากนั้นภาวะซีดทำให้ลำไส้ดูดซึมธาตุเหล็กจากอาหารเพิ่มมากกว่าปกติ และยิ่งมีการให้เลือดด้วย เมื่อเม็ดเลือดแดงที่ได้รับเสื่อมตายไปในร่างกาย เหล็กจากเม็ดเลือดแดงเหล่านั้น ก็จะตกค้างสะสมอยู่ในร่างกายเพิ่มขึ้น ผู้ป่วยโรคนี้ควรรักษาสุขภาพอนามัยให้ดี เพราะถ้าเจ็บป่วยไม่สบายบ่อยๆ จะทำให้ยิ่งซีดลงกว่าเดิม ทำให้รับเลือดบ่อยขึ้น เหล็กสะสมก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น ซึ่งจะเป็นผลเสียต่ออวัยวะต่างๆตามไปด้วย คนที่เป็นโรคธาลัสซีเมีย เมื่อเม็ดเลือดแดงแตกเร็ว ร่างกายก็จะพยายามสร้างเม็ดเลือดแดงใหม่ขึ้นมาแทน สร้างมากและสร้างเร็วกว่าคนปกติหลายเท่า ฉะนั้นควรรับประทานอาหารที่มีคุณภาพมีโปรตีนสูง อาหารที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยโรคธาลัสซีเมีย คือ อาหารคุณภาพดีที่ให้โปรตีนสูง เช่น เนื้อสัตว์ต่างๆ ไข่ นม และอาหารที่มีวิตามินที่เรียกว่าโฟลิกอยู่มาก ได้แก่ ผักต่างๆ ผักสดและผลไม้สดตามฤดูกาล ซึ่งสารอาหารเหล่านี้จำเป็นต่อการสร้างเม็ดเลือด อาหารที่ผู้ป่วยโรคธาลัสซีเมียควรหลีกเลี่ยงคือ อาหารที่มีธาตุเหล็กสูง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องในสัตว์ โดยเฉพาะตับและเลือด กุ้ง หอยแมลงภู่ หอยนางรม และสาหร่ายทะเลที่มีธาตุเหล็กสูงกว่าเนื้อสัตว์ 3-8 เท่า และผักบางชนิดที่ให้ธาตุเหล็กสูง เช่น ผักกูด มะเขือพวง ผักโขม ใบชะพลู ดอกแค ใบตำลึง เป็นต้น รวมถึงอาหารเผ็ดและอาหารที่ย่อยยากด้วย แต่หากมีการรับประทานอาหารที่มีธาตุเหล็กสูงเข้าไป อาจดื่มเครื่องดื่มประเภทชาและนมถั่วเหลือง เพื่อไปช่วยลดการดูดซึมธาตุเหล็กได้ ที่สำคัญ ไม่ควรซื้อวิตามิน แร่ธาตุ หรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมารับประทานเอง โดยไม่ปรึกษาแพทย์ ข้อควรปฏิบัติสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคธาลัสซีเมีย 1. รับประทานอาหารวันละ 3 มื้อ หลีกเลี่ยงอาหารรสหวานจัด เค็มจัด และอาหารที่มีธาตุเหล็กสูง 2. รับประทานไข่ นม เต้าหู้ หรือนมถั่วเหลืองมากๆ ควรดื่มนมทุกวันวันละ 2-3 กล่อง 3. รับประทานผักสดให้ได้ปริมาณประมาณมื้อละ 1 ทัพพี รับประทานผลไม้ทุกวัน 4. ดื่มน้ำชาหลังอาหาร เพื่อลดการดูดซึมธาตุเหล็ก จากการที่เรารับประทานอาหารบางชนิดเข้าไป เพราะอาหารบางชนิดจะมีธาตุเหล็กสูงมาก ผู้ป่วยจึงต้องดื่มน้ำชาหลังอาหารเพื่อช่วยลดธาตุเหล็ก 5. ควรตรวจฟันทุก 6 เดือน เนื่องจากฟันผุง่าย ผู้ที่ป่วยเป็นโรคนี้จะมีกระดูกและฟันที่ผุได้ง่าย ดังนั้นควรแปรงฟันทุกวัน และหมั่นไปพบแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพกระดูกและฟันอย่างน้อยทุกๆ 6 เดือน 6. ควรนอนอย่างน้อยวันละ 6-8 ชั่วโมง และออกกำลังกายทุกวัน วันละ 15-30 นาที แต่ควรหลีกเลี่ยงกีฬาที่มีโอกาสกระทบกระแทกรุนแรง 7. หลีกเลี่ยงการทำงานหนัก หรือการเล่นกีฬาที่รุนแรง เพราะผู้ป่วยบางรายอาจมีม้ามโต ตับโต ถ้ากระแทกอะไรแรงๆ อาจทำให้ม้ามและตับแตกได้ และถ้าเกิดอุบัติเหตุเลือดจะไหลไม่หยุด 8. ไม่ควรรับประทานอาหารที่มีธาตุเหล็กสูง เช่น เลือดหมู เลือดไก่ เครื่องในสัตว์ ตับ และผักบางชนิดที่มีธาตุเหล็กสูง 9. ห้ามรับประทานยาบำรุงเลือดที่มีธาตุเหล็กทุกชนิด เพราะจะทำให้มีธาตุเหล็กสะสมในร่างกายมาก และเร็วกว่าที่ควร ดังนั้นควรทานยาตามที่แพทย์สั่งเท่านั้น ห้ามซื้อยามารับประทานเองโดยเด็ดขาด 10. ไม่ควรปล่อยให้ตนเองมีไข้สูง เพราะขณะมีไข้เม็ดเลือดจะแตกเร็วกว่าปกติ ถ้าไม่สบายและมีไข้ขึ้น ควรไปพบแพทย์แต่เนิ่นๆ 11. รับประทานยาเสริมโฟลิก วันละ 1 เม็ด เนื่องจากโฟลิกเป็นสารที่จำเป็นในการสร้างเม็ดเลือดแดง เพราะร่างกายมีการสร้างเม็ดเลือดแดงมากกว่าปกติ เพื่อมาชดเชยเม็ดเลือดแดงที่อายุสั้นลง ดังนั้นควรรับประทานยาตามที่แพทย์สั่ง เพื่อเป็นการดูแลรักษาตนเอง 12. ถ้ามีอาการปวดท้องที่บริเวณชายโครงด้านขวาอย่างรุนแรง มีไข้ และตาขาวมีสีเหลืองมากขึ้น ควรรีบพบแพทย์ทันที เพราะผู้ป่วยบางประเภทจะมีอาการของโรคแทรกซ้อนได้ง่าย เช่น เป็นนิ่วในถุงน้ำดี ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ SANSARA Channel สรรหาสาระดีๆ มาแบ่งปันกันเป็นประจำสม่ำเสมอค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำค่ะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็โปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็กดติดตามกันนะคะ